สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อิน ยู เค นะคะ มื้อนี้ก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วค่ะ เป็นช่วงที่ว่าบีเพิ่งเฮ็ดงานแล้วนะคะเนาะ ก็สิมากินข้าวกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ให้เบิ่ง สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงเก้านาทีเนาะ กะ บีเลิกอันบีเสิร์ฟเสร็จไปประมาณเก้าโมงนั่นแหละ แต่ว่าบีก็เตรียมนั่นเตรียมนี่เนาะ เพราะว่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเฮาสิบ่มี midnight meal ก็คือสิบ่มีอาหารกลางคืน ปกติเฮาสิมีอาหารเป็นอ่าช่วงเที่ยงคืนเนาะค่ะเนาะ เที่ยงคืนถึงตีสอง แต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเฮาสิบ่มี บีก็เลยต้องเฮ็ดกล่องอาหาร กล่องอันไว้ให้เขาอะนะ มาเขาก็สิมารับเอาตอนประมาณห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะของมื้อนี้เนาะ กะเดี๋ยวมื้ออื่นบีคิดว่ามื้ออื่นเป็นช่วงวันเสาร์สิบ่ค่อยมีคนหลาย เดี๋ยวบีก็สิเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะว่าบีเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ เป็นกล่องแบบว่าใส่อิหยังเข้าไปในนั้นแหน่เนาะ กะคิดว่ามันก็น่าสิเป็นตาน่าสนใจอยู่เนาะค่ะเนาะ กะบ่มีหยังค่ะทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็สิมากินข้าวซื่อๆมา say say hello ซื่อๆดอกเนาะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ มื้อนี้วันศุกร์นะคะ Friday ค่ะ กะ oatmeal oatmeal อีกแล้วค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวบีก็กินหลายหลายค่ะทุกคนจ๋า มันมันเบิ่งกล่องบักอย่างใหญ่บ่นี่เบิ่งเดี๋ยวสิมากินอันนี้ก่อนบีมาบีมากินอันเคิ้นอิหยังล่ะ บีชอบกินมะเขือเทศมะเขือเทศน้อยค่ะ ทุกคนจ๋ากันเบิ่งมาเด้อบัดนี้ มากินแล้วดะอืมแสงมันเป็นมุมมืดๆเนาะอืมถั่ว ลูกเดือยนะกะถั่วเขียวนะกะถั่วดำเนาะจ้ะเนาะบีมากินสิแหละนะกะอันนี้ก็คือ banana oat cake นะคะบีเอิ้นว่า banana oat cake เนาะเพราะว่ากล้วยกับอัน oatmeal เนาะคะเนาะอืมสดๆใหม่ๆเลยนะคะทำตอนเช้านี้นะคะเบิ่งเห็นบ่เป็นตากินบ่นะหอมค่ะ หอมอร่อยมาก คือสิกินมื้อนี้ล่ะ เป็นตาอ้วนอยู่ดอกเนาะอืมนี่นะคะมากินนะ อืม รอบนี้ออกส้มๆ <laughs> น้ำฟงช่วงนี้อยู่ประเทศอังกฤษนะคะมันก็สิเริ่มหนาวแล้วเนาะ ถือว่าหนาวแล้วแหละ ตอนเช้าตอนที่ว่าปีมาเฮ็ดงานนี่ก็ประมาณ อากาศเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดองศาเนาะค่ะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกที่แบบว่าค่อนข้างเย็นเนาะอืม ลูกใหญ่มาก เบิ่ง อยู่นี่เขาเอิ้นเชอร์รี่เนาะค่ะเนาะ เชอร์รี่มะเขือเทศ มะเขือเทศเชอร์รี่ว่าซั่นเถาะ บีก็สิใส่ถั่วไปนำจักหน่อยเนาะ ขออภัยถ้าใส่มือนะคะ เพราะว่าอันช้อนบีเปื้อนอันนี้ไปแล้วเนาะ บีก็สิใส่ไปจั่งซี้เลย อู้นั่นกระเด็น อืม มาเด้อค่ะทุกคนจ๋า บ่มีหยังเฮ็ดก็มานั่งอัดคลิปกินเล่นๆเนาะ ถ้าได้จิ้มกับอันนี้เนาะ พริกเกลือ ดีเลยแหละ <laughs> น้ำโป่ง ตอนนี้ก็นั่งรอรถมาสั่งมาส่งของเนาะค่ะ มื้อนี้มาสองรอบละ มารถสิบล้อคันบักใหญ่เลยคันหนึ่งตอนเช้า แล้วก็รออีกคันหนึ่งกำลังสิมา แต่ว่าจักสิมายามใด อันที่บีเคยเว้าเบิ่งให้เพื่อนๆฟังได้ฟังไปเนาะว่าบีมีหมู่ที่ว่ามันสร้างแต่ปัญหาเนาะที่ว่ามาอยู่นี่ เออออกไปแล้วพอนางกลับไปบ้านได้ประมาณอัน อันคือหยังล่ะกลับไปบ้านได้ประมาณไปเที่ยวแต่ว่า holiday เขาเอิ้น holiday กลับไปประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์พอกลับมาปึ๊บอันพยายามพยายามเหมือนส่งข้อความมาหาบีถามว่าเออนี่ที่ทำงานเป็นจั่งใดแหน่ยุ่งบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะอืมเพราะว่าที่แรกเลยอะที่นางได้งานแรกๆเลยก็คือบีเป็นคนแบบว่าเออบีก็คิดว่าเขาเป็นหมู่อะความรู้สึกบีเนาะบีคิดว่าเขาเป็นหมู่แต่ว่าอันที่จริงมันบ่แม่นหมู่ไงเออเราคิดว่าเขาเป็นหมู่แต่มันแต่เขาคิดว่าเราเป็นแบบทางผ่านที่จะไปหางานจั่งซี้แหมเออทีนี้ช่วงแรกๆบีก็โอเคแบบทักข้อความหาเขาเออเนี่ยฉันจะเราจะมีงานแล้วนะจั่งซั้นจั่งซี้แบบกลับมาเฮ็ดงานนำกันรอบนี้คือเห็นธาตุแท้ของเขาเลยอะแบบเออมันบ่แม่นนี่หว่าจั่งซี้แหม คนแบบนี้หลายคัก คนหน้าไหว้หลังหลอก เฮาดีนำเขาปานใดก็ยังเฮ็ดกับเฮาแบบบ่เห็นหัวเฮาอยู่เนาะ ขนาดว่าไอ้ทอมดีกับนำดีนำปานนี้ก็ยังมาเฮ็ดแบบ เฮ็ดอิหยังที่แบบว่าข้ามหัวกันน่ะนะ อืม บีกับไอ้ทอมเลยว่าเออ สิบ่ช่วยแล้ว เพราะว่าซุมนี้เฮ็ดแต่ปัญหา สองคนนี้ผัวเมียเนี่ยเฮ็ดแต่ปัญหา แล้วก็ อั่น สร้างปัญหาหลายโพดแล้วก็ คือจั่งใดล่ะ ยามเราช่วยก็บ่คิดว่าเราช่วย ยามเราช่วยนี่ก็แบบ เอิ่น คือจั่งใดล่ะ ยังเฮ็ดอยู่เรื่อยเรื่อยแหมค่ะ สร้างปัญหาอยู่เรื่อยเรื่อยแหม ไอ้ทอมเลยว่า อั่น บีเลยบอกทอมว่าบ่เอาแล้วเด้อรอบนี้เด้อ ให้ให้มันช่วยตัว ให้เขาช่วยเหลือเจ้าของเอง ช่วยเหลือตัวเจ้าของเอง คือแบบเราสิบ่ช่วยบ่หยัง เพราะว่าดูทรงทรงแล้วนางสิพยายามที่แบบเข้ามาหาบีแล้วแบบให้บีหางานให้ แบบเอากลับมาเฮ็ดงานตรงนี้อีกนะ เสียใจด้วยค่ะ ฉันก็มีหน้าที่ของฉันแบบ ปัญหาก็มี ปัญหาของเราเองอะก็มีเยอะแยะอยู่ละ มื้ออื่นจักว่าสิถูกไล่ออกบ่บุก็บ่รู้เนาะ บ่สามารถไปช่วยไผได้ดอก ณ ตอนนี้เนาะ นั่งคนอยู่นี่เด้อทุกคนจ๋า อื้อ นี่แหละค่ะชีวิตอยู่อังกฤษ กินแบบนี้นะคะ บ่ได้กินสเต็กซุมื้อเด้ ไม่ได้กินสเต็กทุกวันนะคะ กินอันใดกินง่ายก็กินอันนั้น ใส่เพิ่มก่อน บีมักชงกินเนาะค่ะเนาะ แบบว่า อั่น บีสิมีโปรตีนเนาะที่ว่าบีกินอยู่ เป็นพวกโปรตีนพวกอิหยังจั่งซี้เนาะ บีชงไปแล้วบีก็ใส่ อั่น เม็ดแมงลักแล้วก็ใส่อันนี้ไป มันสิคือคล้ายคล้ายกับ อั่น คือหยังล่ะ น้ำปาท่องโก๋ไหมจ้ะ น้ำเต้าหู้ เออ น้ำเต้าหู้บ่แม่นน้ำปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ แซ่บไปอีกค่ะ อิ่มพร้อม นี่สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เด้บ่เป็นตากินดอกค่ะแต่แซ่บอยู่เนาะ บีมักกิน ง่ายดี ค่ะทุกคนจ้ามื้อนี้บีก็สิขอตัวไปก่อนเด้อจ้าก็บ่มีหยังแล้วเนาะกินไปกะบีสิไปกินต่ออยู่ดอกแต่ว่าบ่อยากเฮ็ดให้คลิปมันอั่นบ่อยากเฮ็ดให้คลิปมันโดนไปกว่านี้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจั่งใดก็ฝากติดตามช่องบีนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ